สี่ราศีเตรียมรับทรัพย์รับโชค สี่ราศียิ้มออกได้สักที มีเกณฑ์ลุ้นรวยจับเงินล้าน ดวงเสี่ยงโชคมาแรง ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ สี่ราศีมีเกณฑ์ลุ้นรวย จับเงินล้าน ดวงเสี่ยงโชคมาแรง ได้แก่ ราศีมิถุน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม การเงินชาวราศีมิถุนดีมาก พึงพอใจ ได้เงินง่าย มีลาภปาก มีโชคดี ได้ปรับขึ้นเงินเดือน มีกำไร รายได้เพิ่ม ได้ของฝากของถูกใจ ได้ทรัพย์สิน บ้าน ที่ดิน รถ การเริ่มต้นดี มุ่งไปสู่ความสำเร็จ ได้งานที่ชอบ ได้งาน เงินพิเศษ มีคนให้ช่องทางการทำเงิน มีเกณฑ์มีโชคจากการเสี่ยงดวงด้วย ควรหมั่นรักษาความสะอาดห้องครัว และแบ่งเงินเก็บออมให้มากขึ้น เสริมดวงชะตาเพื่อให้การเงินราบรื่นเกิดผลที่ดีและมีโชค ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน การลงทุนชาวราศีตุลมีโอกาสที่ดี แต่อย่าลังเลกับหลายตัวเลือกที่เข้ามาจนพลาดโอกาสงามๆ ตั้งสติให้ดี อย่ามัวฝันต้องลงมือเลยจะได้เงิน การขอพรบนบาน โชคค่อนข้างดี อย่าลืมแก้บน ได้โชคลาภจากความฝัน ลาภลอย งานเกี่ยวกับจินตนาการ ขายฝัน ขายโครงการ จะทำเงินดี ราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคม เดือนนี้การเงินของชาวราศีธนูดีมาก ได้รับความช่วยเหลือจากคนรู้จัก การเงินฐานะฟื้นตัว หรือฟื้นคืน ได้รับมอบความมั่นคงเดิมกลับมา ได้เงินจากคนหรือเหตุการณ์ สิ่งแวดล้อมแบบในอดีต รายได้จากงานที่กลับไปทำใหม่ มีโชคจากบ้าน เพื่อนเก่า คนรักเก่า ถูกรางวัลที่ไม่คาดหมาย มีทรัพย์สินเป็นล้าน ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ การเงินชาวราศีมังกรดีขึ้น หมุนเงินคล่อง มีข่าวดี การติดต่อเกี่ยวกับเงิน ทรัพย์สินความมั่นคง พบจุดเริ่ม ช่องทางหาเงิน ผลประโยชน์ใหม่ เริ่มมีเงินเหลือ ถ้าไม่จ่ายสเปะสปะ บริหารเก็บเงินดี จะมุ่งไปสู่ทางรวย เด็กโชคดี มีโชคจากเด็ก หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ